สื่อการสอนเรื่อง หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การกระทำที่มีเจตนาทางกาย วาจาและใจ จะดีจะชั่วก็ตาม ผู้ทำกรรมต้องได้รับผลของกรรมอย่างแน่นอน ตามเหตุและปัจจัย เช่น การขยันเรียนก็จะได้คะแนนดี ได้ความรู้ ได้ความเข้าใจ เรียนหนังสือเก่ง แต่ถ้าเกียจคร้านก็จะไม่ได้ความรู้และสอบได้คะแนนไม่ดี พระพุทธศาสนาสอนให้เชื่อเรื่องกรรม คือสอนให้รับผิดชอบการกระทำของตนเอง ทุกคนจะต้องมีศรัทธา คือความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผล ประกอบด้วยปัญญาสี่ประการ คือ หนึ่ง เชื่อกรรม คือเชื่อว่ากรรมคือการกระทำ เมื่อทำอะไรลงไปจะดีจะชั่วก็ตาม กรรมนั้นย่อมตกแก่ตนเอง สอง เชื่อผลของกรรม คือเชื่อว่ากรรมที่ทำลงไปแล้วจะต้องมีผลเสมอ ผลดีย่อมเกิดจากเหตุที่ดี ผลชั่วเกิดจากเหตุที่ชั่ว สาม เชื่อว่ากรรมเป็นสมบัติติดตัว หมายความว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของกรรม และเป็นผู้รับผลของกรรม ที่ตนเองกระทำ สี่ เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า คือเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ตรัสรู้ความจริง และทรงสั่งสอนความจริงนั้นแก่ชาวโลก ต่อไปให้นักเรียนตั้งใจชมภาพยนตร์ตัวอย่าง เรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ตอนองคุริมาน องคุลิมาล วิ่งตาม ตัดสินใจ หวังเพื่อจะสังหารชีวิต แต่ก็วิ่งไม่ทัน จนหมดแรง ล้มลงกับพื้น
หยุดก่อนท่านนักบวช หยุดก่อน
เราหยุดแล้วองคุลิมาน ท่านเล่าที่ควรหยุดเถิด
ท่านแต่งกายเป็นพวกสากยบุตร ที่ข้าเคยเห็นว่าเที่ยงธรรม ไฉนจึงกล่าวคำมุสา
องคุลิมาน เราได้หยุดการทำร้ายต่อชีวิตทั้งปวง ได้ชื่อว่าหยุดแล้วในกาลทุกเมื่อ ส่วนท่านก่อกรรมในทุกขณะจิต วนเวียนไม่จบไม่สิ้น จึงยากที่จะหยุดได้
ข้าจะหยุดก็ต่อเมื่อได้ฆ่าคนอีกเพียงคนเดียว
เหตุนี้ท่านจึงจะฆ่าเราเช่นนั้นหรือ
ท่านควรคิดว่าข้าทำไปเพื่อปลดปล่อยท่านจากความทุกข์
ท่านคิดว่าเรามีทุกข์อันใด ถ้าเทียบกับท่านแล้วเราหรือท่านที่มีทุกข์
แต่ข้ารู้มาว่า สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ นี่เป็นธรรมะในลัทธิของท่าน เช่นนี้แล้วทั้งตัวท่านและตัวข้าก็ต้องมีทุกข์
ธรรมะที่ท่านยกมานี้มุ่งสอนให้เห็นความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงเพื่อไม่ให้ยึดติดถือมั่น ถ้าปราศจากการยึดติดถือมั่นคนผู้นั้นก็จะปราศจากความทุกข์
ข้าไม่เข้าใจ
องคุลิมาน การที่เรามาครั้งนี้ ก็คิดจะขอชี้ทาง สู่การบรรลุธรรมให้แก่ท่าน
ท่านไม่ต้องชี้ทางให้แก่ข้าเลย ที่ข้าต้องการคือเพียงฆ่าคนอีกเพียงคนเดียว ถ้าได้ฆ่าท่าน ดวงจิตของข้าจะบริสุทธิ์ถึงที่สุด นั่นคือการบรรลุธรรม ท่านจงดู
องคุลิมาน เราขอให้ท่านพิจารณาสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นดวงจิตนี้
ข้าเพ่งมองมาตั้งแต่เยาว์วัย ท่านจะให้ข้ากระทำอีกครั้งก็หาเป็นไรไม่
แต่ครั้งนี้เราขอให้ท่านพิจารณามันด้วยธรรมะที่ท่านได้ฟังมา ข้อแรก สิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ สิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นดวงจิตนี้ก็เป็นอนิจจัง เมื่อเพ่งมอง ท่านจะเห็นความแปรเปลี่ยนที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ข้อสอง สิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ ไม่ควรที่จะยึดติดถือมั่น ขอให้ท่านพิจารณาว่าสิ่งนี้ได้สร้างความสุขที่แท้จริงให้แก่ท่านหรือไม่ องคุลิมาน ธรรมะข้อที่สาม คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา คือหาได้มีตัวตนอันแท้จริงของมันเอง สิ่งที่ท่านพิจารณาอยู่นี้ก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของท่าน องคุลิมาน เพราะความหลงผิดยึดมั่นว่ามีตัวตน ว่านี่คือเรา นี่คือของของเรา เหล่านี้แหละคือเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย
มารดาขององคุลิมาน เห็น องคุลิมานกลับตัวกลับใจ บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ก้มลงกราบด้วยความศรัทธา เมื่อองคุลิมาน ได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ได้เดินบิณฑบาต เข้ามายังหมู่บ้าน ฝ่ายพวกชาวบ้าน เมื่อเห็นพระองคุลิมาน ตกใจกลัว แล้วก็พากัน ใช้ก้อนหินขว้างปา และลุมตีทำร้าย จน พระองคุลิมาน หมดสติ ล้มลงไปกับพื้น สาเหตุที่พระองคุลิมาน ได้ถูกชาวบ้านรุมทำร้ายนั้น ก็เพราะผลกรรม ที่ พระองคุลิมาน ได้เคยทำกับพวกชาวบ้านนั้นไว้ เมื่อ พระองคุลิมานได้ฟื้น ขึ้นมา ก็ เก็บข้าว ที่หกจากบาตรนั้น เพื่อจะนำไป ให้มารดาของตนรับประทาน ผลกรรมที่พระองคุลิมานได้รับนั้น ก็เพราะ ในอดีต พระองคุลิมานได้เคยฆ่า พวกชาวบ้านนั้นไว้เพื่อต้องการนิ้วมือ ให้ครบ หนึ่งพัน นิ้ว เมื่อพระองคุลิมาน ได้พบกับมารดา ก็ส่งอาหารที่ได้นำมานั้นให้มารดาของตน แต่ยังไม่ทันได้รับ มีนักรบสาวจากเมืองตักกศิลาก็ได้ตามมาแก้แค้น
ไม่
พระองคุลิมาน ถูกยิงด้วยธนูล้มลงกับพื้น
ท่านนักรบ ได้โปรดอย่าเอาชีวิตกันเลย
ข้าพเจ้าเดินทางมาจากนครตักกศิลา เพื่อล้างแค้นองคุลีมาน โจรชั่วผู้ที่สังหารบิดาของข้าพเจ้า
ไม่มีองคุลิมานแล้ว ไม่มีโจรชั่วแล้ว
จีวรไม่อาจลบล้างความชั่วที่คนก่อไว้ได้หรอก โปรดหลีกไปเถอะ
แต่เขาเป็นลูกของข้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาต้องทนชดใช้กรรมมาตลอด แล้วนี่จะต้องให้ชดใช้กันอีกกี่ชาติจึงจะหมดสิ้น
ท่านพรามณี โปรดหลบไป
ไม่ ขอได้โปรดให้ท่านเอาชีวิตของข้าแทนเถิด
ชีวิตคนเป็นแม่มีความรักลูก แม้แต่ชีวิตก็สามารถตายแทนลูกได้ จึงทำให้นักรบ ล้มเลิกการที่จะล้างแค้นพระองคุลิมาน แล้วก็กลับไป
ท่านได้ละทิ้งจุดหมายที่จะบรรลุธรรม หันไปเดินตามทางของผู้อื่น แล้วผลที่ได้เป็นเช่นไรกัน ไหนหรือคือนิพพานอันแสนประเสริฐ
ยังไม่สายเกินไป
เกินไปหรอก
ท่านเพียงต้องการอีกหนึ่งชีวิตเท่านั้น
ชีวิตเท่านั้น
แล้วท่าน
แล้วท่าน
และข้า ก็จะบรรลุธรรม
ธรรม
ท่านคิดว่าข้าคือสิ่งใด ตัวท่านเป็นเพียงรูปกาย ข้าต่างหากคือตัวตนที่แท้จริง
อย่าได้เป็นทุกข์ ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง
ตั้งแต่เกิดมา ทุกคนต่างรังเกียจข้า ข้าต้องทนทุกข์ใหญ่หลวงนัก แล้วท่านยังจะกล่าวว่าข้าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงอีก
สรรพสิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่อาจแบ่งแยกได้ว่าสิ่งใดคือท่านหรือเรา ท่านลองมองดูสายน้ำฝนเหล่านั้นสิ ชีวิตคนแต่ละคน ก็เป็นดังเช่นสายน้ำหนึ่งสาย ทุกคนต่างยึดถือแบ่งแยกกัน แท้จริงแล้วเป็นเพียงหยดน้ำมากมาย ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเดียวกัน และที่สุด ก็ไหลไปรวมอยู่ที่เดียวกัน ธรรมะของพระพุทธองค์ มุ่งหมายที่จะสอนให้เห็นความจริงในข้อนี้ เพื่อให้ละเลิก ในความยึดติดถือมั่น ในตัวเรา ในของของเรา เมื่อสามารถเห็นแจ้งในธรรม การดำเนินชีวิตก็จะปราศจากความทุกข์ ซึ่งนั่นคือนิพพาน ถึงเวลาแล้ว ที่เราควรมองให้เห็นแจ้งว่า นี่ไม่ใช่ตัวเราหรือตัวท่าน ถึงเวลาที่เราจะหยุดได้แล้ว
พระรัตนตรัย คือแก้วอันประเสริฐสามประการ ที่เราเคารพบูชาอย่างสูงสุดได้แก่ หนึ่ง พระพุทธคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง และทรงสั่งสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ในปัจจุบันเรามีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงประกอบด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่สามประการ คือ หนึ่ง พระปัญญาคุณ สอง พระบริสุทธิคุณ สาม พระกรุณาคุณ หลังจากที่ตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงเมตตาแสดงสัจธรรม สั่งสอนมวลมนุษย์เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี ถึงแม้พระองค์จะเสด็จไปที่ต่างๆด้วยความลำบาก แต่พระองค์ไม่เคยท้อในการเสด็จไปโปรดเวไนยสัตว์